หมากทำใจไม่ได้ คิมจูบจริง ตัดใจแล้วคงไม่ดู เพราะบทเลิฟซีนในละครเรื่องใหม่ของนางเอกคิม คิมเบอร์ลี่ อย่างสองเสน่หา ร้อนแรงเกินพิกัด โดยเฉพาะใน part ของแฝดพี่อย่างเดือนหยาด ที่ต้องจัดหนักหนุ่มๆมากหน้าหลายตา งานนี้สาวคิมออกปากสัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้ว่า ถือเป็นการเอาคืนหวานใจอย่างหนุ่มหมากไปในตัว หลังต้องทนเห็นหมากเลิฟซีนสาวอื่นมาหลายเรื่อง ล่าสุดฝ่ายหมากยอมรับทำใจดูไม่ได้จริงๆ ตัดใจแล้วว่าเรื่องนี้คงไม่ดู ผมคิดว่าเรื่องนี้ผมไม่ได้ดูแน่ๆเลย ถามว่าทำไมถึงคิดว่าไม่ได้ดู คือเราไม่อยากเห็นเขาในลุคอื่น ถามว่ามีบอกผมบ้างไหม เลิฟซีนดุ คือบอกแต่ผมไม่ดู ผมไปหาทำอย่างอื่นแน่นอน ทนไม่ได้ ถามว่าห่วงหรือหึง คือผมบอกแล้วไง ผมไม่อยากเห็นเขาในบุคลิกอื่น ผมชอบเขาแบบนี้ กับเจมมาก็พี่น้องกัน เราสนิทกันอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกอะไร ด้านสาวคิมได้ทีรีบแซะ แต่เมื่อคืนได้ข่าวว่าจูบกับก้าวอีกแล้วนะ คือตอนนี้มีฉากนั้นปุ๊บ เขาก็จะบอกคิมว่าดูโทรศัพท์สิ เล่นโทรศัพท์ก่อน ส่วนของเราเล่นเรื่อง สองเสน่หาก็โหดเหมือนกัน ส่วนเรื่องเรตติ้งอย่าคาดหวังเลย คือจริงๆ เราทำเต็มที่แล้ว ทุกคนทำเต็มที่ที่สุดแล้ว นอกนั้นก็อยู่ที่คนดูแล้วแหละว่า เขาจะตัดสินใจยังไง เรื่องนี้ถือว่าเลิฟซีนเยอะที่สุด ผู้ชายหลายคน